สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ตีคอร์ดเพลง Event นะครับ Event น่าจะถูกนะครับ คอร์ดที่ใช้เล่นก็จะมีคอร์ด C นะครับ E minor D minor F และก็ คอร์ด G ครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ใช้กาโป้ทาบที่ ช่องสี่นะครับแต่ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ทาบกาโป้นะครับก็จะเล่น เสียงต่ำกว่าของต้นฉบับนะครับ ขนาดเสียงต่ำกว่าต้นฉบับแล้วก็ รู้สึกว่ายังจะสูงอยู่นะครับเพลงนี้ สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ คอร์ด C เริ่มที่ นิ้วชี้จับที่เส้นสอง ช่องหนึ่งครับ นิ้วกลาง จับที่ เส้นสี่ ช่องสองครับ นิ้วนาง จับที่เส้นห้าช่องสามครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด C ครับ คอร์ด E minor ใช้นิ้วนาง จับที่ เส้นสี่ ช่องสอง นิ้วกลางจับที่เส้นห้า ช่องสอง E minor เราจะจับแค่สองเส้นนะครับ อ่าอันนี้เป็น E minor คอร์ด D minor เริ่มที่นิ้วนางจับที่ เส้นสองช่องสามครับ นิ้วกลางจับที่เส้นสามช่องสองครับ และก็นิ้วชี้จับที่เส้นหนึ่งช่องหนึ่งครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด D minor นะครับ คอร์ด F นะครับคอร์ด F ใช้นิ้วชี้จับที่เส้นหนึ่งและสอง ที่ช่องหนึ่งนะครับ จับสองเส้นเลยนะครับ หนึ่งและสองที่ช่องหนึ่ง นิ้วกลางจับที่ เส้นสามช่องสอง นิ้วนางจับที่ เส้นห้า ช่องสามและก็นิ้วก้อย จับที่เส้นสี่ช่องสามครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด F นะครับสำหรับใครที่จับ คอร์ด F แบบเต็มๆไม่ได้ ก็จับแบบง่ายๆนะครับจับแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วชี้จับที่เส้นสองช่องหนึ่งนะครับ นิ้วกลางจับที่ เส้น สาม ช่องสองครับแล้วก็นิ้วนาง จับที่ เส้นสี่ช่องสามครับ อันนี้ใช้แทนคอร์ด F ได้นะครับ คอร์ด G เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้นหนึ่งช่องสามครับ นิ้วกลาง จับที่เส้นหกช่องสามครับ นิ้วชี้จับที่เส้นห้า ช่องสองครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด G นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังจับ แบบเต็มๆไม่ได้ ก็จับเฉพาะเส้นหนึ่ง ช่องสามเส้นเดียวก่อนก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ใช้แทนคอร์ด G ได้นะครับ สำหรับวิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้ก็จะเป็น แบบเดียวทั้งเพลงเลยนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าว่าใคร มือเร็วจะใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะได้เหมือนกันนะครับใส่ลงขึ้นเข้าไป ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ใส่ลงขึ้นนะครับ ผมจะตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ อ่ะเรามาเริ่มฝึกกันไปทีละท่อนเลยนะครับ เริ่มในท่อนแรกนะครับในท่อนแรกก็จะ วนคอร์ดก่อนสี่คอร์ดนะครับมีคอร์ด C E minor D minor แล้วก็มาจบที่คอร์ด F นะครับ ดูนะครับ แล้วก็มาลงคอร์ด C ก่อนนะครับก่อนจะร้อง เราลงคอร์ด C ไปก่อนทีนึง รักที่เห็นที่พบนั้นมีอยู่จริงอ่าแล้วก็ไปลง E minor ตรงคำว่าจริงนะครับ จริงรักที่เห็นไม่ รักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริงอ่ามาลง D minor ตรงคำว่าจริงนะครับ ลงคอร์ด D minor จริง อยู่ที่ว่าใครจะทาน ลงคอร์ด C ตรงคำว่าทานทานต้านไว้ ส่วนตัวฉันฉันลงคอร์ด F นะครับ ฉันขอแค่เพียงคนมี มีมีลง E minor มีใจ ผ่านมาแล้วแล้วลง F นะครับแล้ว ขออย่าอย่าอย่าลงคอร์ด G ครับอย่าเพิ่งไป โอ้ แล้วก็ไปลงคอร์ด C ก่อนจะร้องในท่อนใหม่นะครับ ก็ จะลงคอร์ด C ก่อนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบช้าๆนะครับเรื่องของ speed เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มกันเอาเองนะครับ ในในคลิปนี้จะเล่นให้ดูแบบช้าๆกันก่อนนะครับ เริ่มจากลงคอร์ด C ก่อนนะครับ รักที่เห็นที่พบนั้นมีอยู่จริง รักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริง อยู่ที่ว่าใครจะทานต้านไหว ส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ ผ่านมาแล้ว ขออย่าเพิ่งไป โอ้ เชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มาอ่ะเราก็ลงคอร์ด C ก่อนเหมือนกันนะครับในท่อนนี้ก็จะท่อนที่สองก็จะเล่นคอร์ดคล้ายๆกับท่อนแรกนะครับก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ลงคอร์ด C ก่อนจะร้องเชื่อว่ารักนะครับ เชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มาลง E minor ตรงคำว่ามามาฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์ลง D minor ตรงเหตุนะครับ เหตุการณ์อาจจะดูเป็นบังเอิญ เป็นบังเอิญเอิญลงคอร์ด C นะครับเอิญเหมือนแค่ฝันเธอเชื่อไหม เธอเชื่อไหมไหมลงคอร์ด F นะครับ ไหมหัวใจ มีมากกว่ากว่าลง E minor นะครับ กว่านั้น เรื่องแบบนี้ นี่ลง F นะครับ นี่ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆลงคอร์ด G ตรงคำว่านั้นนะครับเท่านั้น ลงคอร์ด G ตรงนั้นนะครับ คำว่านั้น นั้นจริงๆขอสักคนที่มีแล้วก็ไปต่อในท่อนขอสักคนที่มี อ่ะก็จะสังเกตดูนะครับว่าคอร์ดก็จะเหมือนกับในท่อนแรกเลยนะครับ เราดูติดๆในท่อนนี้นะครับ ดูกันไปแบบช้าๆนะครับ เชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มาฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์อาจจะดูเป็นบังเอิญเหมือนแค่ฝันเธอเชื่อไหม หัวใจมีมากกว่านั้น เรื่องแบบนี้ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆขอสักคนที่มี มีลงคอร์ด F นะครับลงคอร์ด F ตรงคำว่ามี มีหัวใจอยู่ในนั้นแล้วก็ลง E minor หลังจากคำว่านั้นนะครับตรงนี้จะไม่ลงตรงคำนะครับร้องคำว่านั้นไปก่อนแล้วเราค่อยลงคอร์ดนะครับ มีหัวใจอยู่ในนั้น อ่าสังเกตดีๆนะครับ นั้นหัวใจตรงกับฉัน ฉันลง D minor นะครับปลายปลายมาแล้วนะครับปลายปลายคำว่าฉัน ฉันมาเอาความรักฉันไป ไปลงคอร์ด C นะครับ ตรงนี้เสียงค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับมาเอาความรักฉันไป หลบเสียงได้ก็หลบเสียงได้นะครับ มาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be นะ B B ลงคอร์ด F นะครับ B เธอเธอได้ยินไหม ไม่ไม่ลง E minor นะครับก็ปลายปลายเหมือนกันนะครับปลายปลายคำว่าไม่นะครับ ไม่เธออยู่ตรงที่ใด ที่ใดใดลงคอร์ด F นะครับ มันจะปลายปลายคำว่าที่มานิดหนึ่งนะครับแล้วก็มาลงใดนะครับ เกือบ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 จะสุดมานะครับตรงนี้ ก็แล้วแต่นะครับลงคำว่าใดเลยก็ได้นะครับอยู่ที่ว่า อยู่ที่คำร้องของเราว่าใครจะร้องยาวร้องสั้นนะครับ เธออยู่ตรงที่ใด โอ้ โอ้โอ้แล้วก็มาต่อด้วยคอร์ด G นะครับ แล้วไปเข้าในท่อนใหม่นะครับ ทันนะครับในท่อนนี้ ดูตัวอย่างติดๆนะครับขอสักคนที่มี ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เออเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด โอ้ จะได้ยินแล้วก็คอยเดินผ่านมาอ่าตรงนี้ก็จะลงคอร์ด C ก่อนเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับในท่อนแรกเลยนะครับ ลงคอร์ด C ไปก่อน แต่ได้ยินแล้วก็คอยเดินผ่านผ่านลง E minor ตรงคำว่าผ่านผ่านมาได้ยินแล้วก็คอยรีบเข้าเข้าลงคอร์ด D minor นะครับลงตรงคำว่าเข้าเข้ามาเข้ามาลองเอามือวางวางลงคอร์ด C นะครับวางที่หน้าฉันเธอเชื่อไหม ไหมไหมลง F นะครับ ไหม เรื่องหัวใจ ที่ตรง ตรงลงคอร์ด E minor ตรงกัน เธอเชื่อไหม เธอเชื่อไหมไหมลงคอร์ด F นะครับ ไหมรักของฉัน นั้นมีจริง นั้นนั้นลงคอร์ด G นะครับนั้นมีจริงขอสักคนที่มีแล้วก็กลับไปซ้ำขอสักคนที่มี อ่ะทันนะครับก็คอร์ดก็จะ เหมือนกับท่อนแรกนะครับ ก็จะ เล่นเหมือนกันเลยนะครับ ท่อนแรกท่อนที่สองแล้วก็มาในท่อนนี้ก็จะเล่นคอร์ด เหมือนกันนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ จะได้ยินแล้วก็ขอให้เดินผ่านมาได้ยินแล้วก็ขอให้รีบเข้ามาเข้ามาลองเอามือวางที่หน้าฉันเธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจ ที่ตรงกัน เธอเชื่อไหม รักของฉัน นั้นมีจริงขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น อ่าก็จะกลับไปซ้ำตรงนั้นนะครับ แล้วก็ซ้ำมาจนถึง เธออยู่ตรงที่ใด โอ้ หากมองความรักให้ดีก็จะเจอมุมที่ดีอ่าก็จะมาเข้าในตอนนี้นะครับนี่นะครับ หากมองความรักรักเราลงคอร์ด C นะครับรักให้ดีก็จะเจอมุมมุมลง E minor มุมที่ดีและเธอจะ มุมที่ดีและเธอจะรู้รู้ลง D minor รู้วิธีดูแลคนที่ห่วง ห่วงลงคอร์ด C ห่วง จะไม่ปล่อยให้ใครใคร ใคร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 หลังนะครับลงคอร์ด F ครับใครต้องเหงา ใครต้องเดานะครับจะไม่ปล่อยให้ใครใครต้องเดาจะไม่ปล่อยให้ในมือมือลง E minor มือต้องเหงา รักของเราเราลง D minor ครับเรา ก็มาต่อด้วยคอร์ด G นะครับ แล้วก็กลับไปซ้ำขอสักคนที่มี ได้นะครับในตอนนี้ก็จะร้อง เสียง ค่อนข้างจะต่ำมานิดนึงนะครับพอขอสักคนที่มีก็จะสูงพอมาในตอนนี้ก็จะเสียงต่ำนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ หากมองความรักให้ดีก็จะเจอมุมที่ดีและเจอจะรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงจะไม่ปล่อยให้ใครใครต้องเดาจะไม่ปล่อยให้ในมือต้องเหงา รักของเรา ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉัน อ่าก็จะกลับไปซ้ำตรงนั้นนะครับ พอเราลงคอร์ด G เราก็กลับไปซ้ำเลยนะครับเราเรา เราไม่ต่อใน โซโล่ intro อะไรแล้วนะครับเราเล่นคอร์ดอย่างเดียวเราก็กลับไปซ้ำเลยนะครับ ได้นะครับก็จะซ้ำสองรอบนะครับขอใกล้ๆสักคนตรงนี้ ก่อนจะมาจบ อยู่ตรงที่ใด ตอนจบเราก็จบด้วยคอร์ด C นะครับ เราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนิดนึงนะครับเพื่อจะให้รู้ว่าจบ พอเราโอ้ตรงคอร์ด G อ่าเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปแล้วก็จบด้วยคอร์ด C ตอนนี้ก็จบได้นะครับ โอเคนะครับได้นะครับเพลง Event อ่านดีๆนะครับเดี๋ยวจะเป็น Event สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อ สวัสดีครับบ๊ายบาย